เทศกาลวันคริสต์มาสเมืองอวตาร
ว้าวเมืองอวตารของเราสวยชะมัดเลยนะเนี่ย
มีหิมะตกเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
แถมบ้านต่างๆก็มีต้นคริสต์มาสมีประดับตกแต่งเยอะแยะมากมายเลย
ใช่แล้วเพราะว่านี่เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสยังไงล่ะ
ฮะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อวานนี้เราเปิดกล่องของขวัญออกมาแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วกล่องของขวัญที่เราเปิดเป็นกล่องสำหรับจัดสถานที่อ่ะ
แต่ว่าเรายังมีเหลืออีกหนึ่งกล่องนี่นา
แล้วกล่องนั้นมันคือกล่องอะไรกันน่ะ
เราจะต้องกลับไปเปิดกล่องของขวัญอันนั้นก่อนไงปุ๊กปิ๊ก
มันอยู่ที่ห้องเปียโนฉันจำได้
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
อืมดูจากกล่องแล้วเหมือนจะเป็นเสื้อผ้าเลยนะเนี่ย
เสื้อผ้างั้นเหรอพี่เอกรู้ได้ยังไงกันน่ะ
ก็มันมีไม้แขวนเสื้ออยู่ตรงนี้ไง
โอ้พี่ฝนครับพี่เอกเขาฉลาดจังเลยนะครับเนี่ยจอร์จนึกว่ากล่องนี้จะเป็น